อ่านตัวออก บอกตัวได้ ใช้ตัวเป็น เห็นตัวตาย คลายทิฏฐิ ดำริชอบ ประกอบกุศล ผลบุญอนันต์ เป็นบาทฐานสำคัญในปัจจุบันและอนาคต เป็นปริศนาธรรมคำสอนของพระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม วัดอัปวัน สิงห์บุรี ปริศนาธรรมนี้เป็นหลักธรรมคำสอนที่ลึกซึ้งในพระพุทธศาสนา ซึ่งสรุปใจความสำคัญของการปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ได้เป็นอย่างดี อ่านตัวออก หมายถึงการรู้จักตนเองอย่างแท้จริง เข้าใจถึงกายและใจของเราตามความเป็นจริง เห็นถึงธรรมชาติของความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง บอกตัวได้ เมื่อเราเข้าใจตนเองแล้ว เราก็สามารถบอกกล่าวสั่งสอนและควบคุมตนเองให้อยู่ในครรลองของศีลธรรม และคุณงามความดีได้ ใช้ตัวเป็น หมายถึงการใช้ชีวิตอย่างมีสติสัมปชัญญะ รู้จักใช้กาย วาจา ใจ ในทางที่ถูกต้อง ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น สร้างประโยชน์สุขให้แก่ส่วนรวม เห็นตัวตาย เป็นการพิจารณาถึงความตาย ซึ่งเป็นธรรมดาของชีวิต เพื่อให้เกิดความไม่ประมาทเร่งรีบในการทำความดี และคลายความยึดมั่นถือมั่นในชีวิต คลายทิฏฐิ หมายถึงการละวางความเห็นผิด ความเชื่อที่ผิดจากความเป็นจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเห็นแก่ตัว ความยึดมั่นในอัตตาตัวตน ดำริชอบ คือการคิดในทางที่ถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนา ได้แก่ การคิดออกจากกาม การไม่พยาบาท และการไม่เบียดเบียน ประกอบกุศล หมายถึงการกระทำความดีงามทั้งกาย วาจา ใจอย่างสม่ำเสมอ ผลบุญอนันต์ ผลแห่งการปฏิบัติธรรมและการประกอบกุศลนั้น จะนำมาซึ่งความสุขความเจริญทั้งในปัจจุบันและอนาคตอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เป็นบาทฐานสำคัญในปัจจุบันและอนาคต การปฏิบัติตามหลักธรรมเหล่านี้จะเป็นรากฐานที่มั่นคงสำหรับการดำเนินชีวิตที่ดีงามในปัจจุบัน และเป็นเสบียงบุญนำทางไปสู่สุคติในภพหน้า โดยรวมแล้วข้อความนี้เป็นการสรุปหลักปฏิบัติสำคัญในพระพุทธศาสนาที่เน้นการพัฒนาตนเองทั้งภายในและภายนอก เพื่อให้หลุดพ้นจากความทุกข์และพบกับความสุขที่แท้จริง